ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับให้แทนก่อนนะครับคุณนัทครับเปิดกล้องเตรียมไว้เลยเราให้3แอค
โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ นะฮะ แบตหมดมือสั่นนะฮะมือสั่นนะฮะโทรศัพท์จะหล่นแล้วนะครับผม
ครับผม ครับ
โอเค
คุณนัทอาจจะไม่มีเวลาหามุมตัวเองนานนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมบอกแล้วให้เขาถ่ายให้เขาถ่าย
ให้เขาบอกกันให้คนนี้เป็นคนถือเลย
ให้เขาฟินหน่อยให้เขาฟินหน่อย
<laughs> ดูผิดมากเลยนะ
ครับ ผมล้อเล่น
อ่ะ
เอามือมันสั่นไม่ได้คือ
อ๋อมือสั่น คือต้องจับมือด้วยอย่างเงี้ยฮะเวลาไหนอ๋อ
เนี่ยเขาเรียกฉวยโอกาสคุณนัทฉวยโอกาสไม่เอา
โอเค เอาถ่ายได้ยังถ่ายได้ยัง
ให้คุณนัทละกันเพราะว่าคุณนัทเนี่ยนานๆทีจะมีโอกาสขึ้นมาถือมือถือตัวเอง
มือเขาสั่นไงคุณมือเขาสั่นถ่ายได้ไหมฮะ
แล้วถ่ายตัวเอง ถ้าให้กันถ่ายเดี๋ยวกันถ่ายคือสอบแอค ไม่ใช่อะไรหรอก
สามแอคสามแอค
ให้เขาถ่ายละกัน นะ
มือเขาสั่นจริงพี่ดูดิ
สั่นจริงโอ้ยสั่นจริงสั่นจริงสั่นจริง
มือสั่นจริง ไม่ได้ไม่ได้ให้อนุโลมอนุโลม
เป็นพาร์กินสันครับ
อุ้ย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 มาถ่ายแทนมา
ไม่ต้อง
โอ้ยตั้งเหรอ
นี่แหละได้
เอาล่ะใช้ iPhone ถ่ายนะฮะแน่นอนว่าเครือข่าย AIS อยู่แล้วนะครับผมกับผู้โชคดี 80 คนของเรา คุณนัทถือว่าโชคดีมากนะครับโชคดีมากๆนะครับครับสามอย่างสามอย่าง
โอเค สามแอคสามแอคยังสามแอคยัง
10 แอคครับเมื่อกี้นี้
อ๋อ10 แอคเมื่อกี้กดรัว
10 แอค แต่ภาพซ้ำภาพเดียวกันนะ
เลย
<laughs> พอใจไหมพอใจแล้วปรบมือให้กับคุณนัท
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมผู้โชคดีของเรานะฮะ
ด้วย ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย หนึ่งรางวัลผ่านไปถือว่าเขามีคนกดไลค์เยอะที่สุดครับทั้ง3ท่านครับผม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับอีกหนึ่งเกมที่เราทิ้งท้ายไว้ก็คือ ส่ง SMS มาบอกนะครับว่าพวกคุณอยากส่งเพลงไหนให้กับใครมากที่สุดพร้อมเหตุผลและตอนนี้3คนนะครับส่งลายมือที่ผมอ่านไม่ค่อยออกมาให้ผมแล้ว เราเล่นจริงๆเป็นลายมือทีมงาน
ผมช่วย
อ่ะคุณแมนครับเริ่มจากคนแรกก่อนเลย
โอเค สำหรับผู้โชคดีนะครับที่ส่ง SMS เข้ามานะฮะ
ครับ
แล้วก็เลือกเพลงให้ศิลปินของเรานะครับบอกเหตุผลด้วยนะครับ มาที่ของซีดีก่อนแล้วกันนะครับผมผู้โชคดีที่ส่ง
ครับผมได้ครับ
SMS เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นข้างบนด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
โอเคแต่อยู่ข้างล่างตัวเท่าพระโตพอดีเลย
ครับ ครับผม คุณเล่นจระเข้ขึ้นบกหรือยังไงฮะ
โอเคครับผู้โชคดีนะฮะของศิลปินซีดีนะครับ
ครับ
เลือกเพลงใจกลางความรู้สึกดีๆใครเลือกเพลงนี้
ใครเลือกเพลงดีบ้างยกมือเลย หนึ่งคน
และบอกเหตุผลว่าเพราะซีดีคือจุดศูนย์กลางความสุขของพวกเราทุกคน
ชนะแล้วล่ะ ถ้ารู้ตัวแล้วยกมือเลย
ออกมารับของรางวัลนะฮะเชิญเลยนะครับขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ 0903840184 นะฮะใครที่ไม่ได้ของรางวัลโทรไปด่าได้เลยนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
โทรไปยินดีสิ
อ๋อโทรไปยินดีเชิญเลยนะครับ
แล้วอ่านเต็มด้วยนะเมื่อกี้นี้
โอเคครับ
นะครับวันนี้ก็จะมาซักประวัติของเขานะครับผมว่าเขาเกิดที่ไหนครับ
ครับผม พ่อแม่ชื่ออะไร
ครับเคยเรียนที่ไหนมา
ดัดฟันกับหมอไหน
ครับผม
ชีวิตนี้เคยมีความผิดอะไรบ้างนะครับผมจะถามเขาหมดวันนี้นะฮะ
นะฮะ โอเคครับ
นี่เป็นของขวัญจากกันนั่นน่ะ
ใช่ใช่
คือการสัมภาษณ์เดี่ยวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเค
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับมีจุ๊บมั่วมั่วด้วย
เอากันไม่ถามต่อเหรอ
ไม่ถามแล้วครับ
ย้อมผมที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ
ต่อเลยพ่อโต
ครับผม
ครับ
มาที่พี่ฮั่นบ้างดีกว่าพี่ฮั่นครับผมเพลงนี้ส่งเพลงเธอโดนใจให้ เพลงล่าสุดจากคุณแกง
ใครส่งเพลงเธอโดนใจมาครับสองท่าน
สองท่านสองท่านนะครับสามท่าน
เอาไป สามท่านมี
เหตุผลของคุณถูกต้องหรือเปล่าเพราะพี่ฮั่นโดนใจแฟนคลับฝุดฝุดเบยแถมเป็นเพลงของน้องชายสุดที่รักของพี่ฮั่นมาพี่แกงไง
ไหมฮะ เอาเดินมาเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใครฮะใครฮะ ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับเอาขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์คือ
08186709XX ถูกไหมฮะถูกครับ
ถูกนะครับโอเคเดี๋ยวคืนนี้โทรไปนะฮะ
ไปสุ่มอีก2เบอร์กันเอง
โอเคครับ ถ่ายรูปรวมกันนะครับ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วย
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านผู้โชคดีกับกิจกรรมสุด exclusive ของเราวันนี้
ครับผมคุณกันครับ
ดีด้วยครับ
ครับคุณกันครับผมเพลงที่แฟนคลับส่งให้คุณคือเพลงยังว่าง
ครับผม
อ้าว อ้าว
ยังว่าง
ว่าง
อ้าวของใครอะฮะ
ต้องการจะแบบสื่ออะไรหรือเปล่า
ต้องการสื่ออะไรครับ
เขาบอกว่าเพราะตามกันได้ทุกที่
อ่าน
โอ้
ว่างสำหรับกันเสมอกันสำคัญที่หนึ่ง
โอ้
รู้จิตใจ
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
จะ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 เอามาเลยมา
รู้หรอกยังว่างอยู่นะจ๊ะ
จะ
ไม่
รับของรางวัลไป
ครับผม
ธรรมดา
เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม
วันนี้ว่างนะครับ
ยังว่างยังว่าง
ว่าง
อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปตามแคร์หรือว่าตาม อ๋อว่างนะฮะ
อ๋อ กันครับคือที่เราอ่านตอนแรกนึกว่าเป็นความรู้สึกจริงๆแล้วเป็นข้ออ้างเหรอฮะ
เป็นข้ออ้างครับ
ไม่เดี๋ยวค่อยไป5 ทุ่มน้องเป็นผู้ประกาศอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเข้าตึก
ดีดีอ่ะ
คือเวลา คนที่มีปมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกัน
ดีดี อ๋อ
คือไม่ว่างก็จะบอกว่าว่าง
อ๋อ
ใช่
อะไรประมาณนั้นเราเล่น
เฉียบมากเฉียบ
มองของ
อ่ะมอบของรางวัลนะครับเยอะมากเลยนะฮะของรางวัลของเรานะครับ
มอบของให้เลยกว่า แน่นอนครับว่านี่คือผู้โชคดี3คนที่ส่งข้อความแล้วก็ความรู้สึกมาแล้วก็ถูกใจทั้ง3คนนะครับทั้งซีดีทั้งฮั่นแล้วก็กันด้วยนะครับยินดีด้วยปรบมือให้ด้วยครับ
ยังว่างๆอยู่นะ
จ้า
จะ
เต้นไม่ได้แล้วถือ
ไม่ไหว
<laughs> ยินดีด้วยจริงๆครับผมแต่มาถึงตอนนี้ผมต้องถามความรู้สึกของ3คนก่อนเลยนะครับที่มาเล่นคอนเสิร์ตแบบว่าจัดเต็มมากหลากหลายรสหลากหลายอารมณ์มากๆให้กับทุกคน80คนรวมถึงแขก
ครับ ครับ
VIP ของเราในวันนี้ด้วยนะครับเริ่มจากน้องเล็กก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับผมวันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ได้มาเจอทุกคนที่น่ารักแบบนี้นะครับ ได้มาสนุกกับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้มาล่องเรือกับพี่กันแล้วก็พี่ฮั่นนะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่
ไม่รีบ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 
ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพราะเป็นไอดอลผมทั้งสองคน
ไม่ พูดไปแล้วพูดอีกทำไมพี่
รักมากจริงเอ็นดู
น้องต้องอ่านหนังสือสอบเยอะ
ครับผม
โอเค
ก็ขอบคุณ AIS มากๆครับที่ให้โอกาสผมได้มาเจอกับทุกคนได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ซีรีส์มาที่พี่ฮั่นกันบ้าง
ครับ
ครับผมก็หวังว่าวันนี้นะฮะทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆจากที่พวกเราเนี่ยที่พวกเราตั้งใจมอบให้ทุกคนนะและหวังว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งความทรงจำที่ยาวนานของพวกเรานะฮะผมแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ AIS ที่สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้เจอกันครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่ฮั่น โอ้พูดดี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 ดีความคาดหวังอยู่ที่คุณแล้วคุณกัน
คาดหวังนะฮะ
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายหน่อย
อย่าคาดหวังสิ่งดีๆจากผมนะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับต้องขอบคุณ AIS มากๆนะครับผมที่ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการที่ให้โอกาสกันได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมกับสำหรับบริการเสียงรอสาย Calling Melody นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนได้มา ร่วมกิจกรรมนะครับผมโหลดเพลงรอสายของแกรมมี่ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะครับผมก็
ครับ อือฮึ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับทั้ง 80 คนนะครับผมที่วันนี้ทุกคนมาร่วมกันมีความสุขร่วมกันมาร้องเพลงร่วมกันแล้วก็มา
ครับ
happy ร่วมกันมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
กันนภัทรครับผมั
ขอบคุณมากเลยนะคร บ
โอ้เมื่อกี้พี่กันชมมาบอกว่าขอบคุณที่โหลดเพลงเสียงรอสายจากแกรมมี่นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะถามพี่กันว่าอย่างนี้เนี่ยพอจะมีของขวัญหรือว่าของรางวัลพิเศษ
ครับ
นี่เลยครับ
ตอบแทนเขาหน่อยไหมฮะ
จริงๆผมเตรียมมา
เตรียมมาด้วย
เหรอ
เพราะว่าไม่รู้จะตอบแทนอะไรดีก็เลยเตรียมของขวัญชิ้นเล็กน้อยมาให้ทุกคนกันวัน
เตรียมอะไรมา
เป็นชิ้นเล็กๆครับ
นี้
เล็กๆน้อยๆเหรอฮะไม่มาอ๋อโอเคโอเค
เล็กๆน้อยๆครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
อ๋อ
มันติดอยู่ที่ว่าให้ทุกคนไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
คืออยากให้ทุกคนมากๆแต่ว่า
โอเค
มันมีชิ้นเดียว
อ๋อ
โอ้คุณพระเอางี้เอางี้เอางี้ทีมงานเราก็รอบคอบนะ
ทำยังไงดี ครับ
ครับ
เอาฉลากเนี่ยมาม้วนเรียบร้อยแล้ว
โอเค
จับเลย
ตอนลงทะเบียนใช่ไหม
ตอนลงทะเบียน จับเลยดีกว่า นะครับ เอาใส่กล่องแคปซูลมาให้เรียบร้อยเลย
ว่า จริงๆแล้วมีทั้ง3คนใช่ไหม
ครับ
ครับ
1 1 1รวมแล้ว3ชิ้นด้วยกัน
3 ชิ้น3ชิ้น
3ชิ้นด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต
3 ชิ้นครับ
ให้ทั้ง3ท่านนะครับจับคนละ1เบอร์
อ่ะ
ซึ่งเป็นเบอร์ของทุกคนที่ลงทะเบียนตรงนี้80 ท่าน
ครับผม
ครับผมและ
ของรางวัลยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
หลังจากนั้นนะครับเราจะโทรไปหาคุณนะครับและถ้าเสียงรอสาย
ครับผม อ่าฮะ เป็นเพลงของแกรมมี่ ขึ้นมารับของรางวัลได้เลย
รางวัลพิเศษที่เขาเตรียมมาให้
แปลว่าโทรไปเพลงค่ายอื่นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
หรือโทรไปเป็นเสียงตูด
ครับ
ตูด
ด่าพี่แมนทำไมครับ
เฮ้ย
เอา
ถ้าอันนี้ถีบลงเรือเลย
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนครับ
จับ ทีละคนจับทีละคน
จับทีละคน
พูดเล่นนะครับผม
เริ่มจาก
ครับ
จับทีละคน
ซีดี
น้องเล็กก่อนครับ
ครับผมได้ครับ
ครับผม
ชิบ ชิบนะครับมา
นี่ครับ
ชิปครับ
เลยครับ ทีมงานนะครับถือไม้นิดหนึ่งนะครับ
เอาละครับผม
คุณแมนครับผมเปิดมา แล้ว เราจะใช้โทรศัพท์ใครโทรครับผม มาแล้ว
และหมายเลขผู้โชคดีนะครับนั่นคือ 0818746147
614 เราจะทำการโทรศัพท์ไปเช็คเลยครับผม
โทรไป
เราจะทำกโทรเลยนะฮะสดๆตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โหติ๊กเตรียมไว้แล้ว
แน่นอน
กดเลยครับผมนั่นไง
ตังหล่นนะฮะ
ครับซีดีฮะ
พี่ครับ
ทีดีไม่น่างกกับพี่เลยนะครับ
ซีดีครับ
ไม่เอา
ผม แบงค์20ก็จะเอานะฮะ
เ
พี่ค่าแท็กซี่กลับบ้านนะฮะ
ป็นแบงค์ 20ยับยับด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเขารู้ฐานะเราไม่เอา
เป็นประเภทว่าลืมมาออกจากกางเกงก่อนซักอ่ะ แล้วก็เฮ่แล้วหยิบมาอุ้ยดีใจเจอตังค์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะกด speaker phone ครับผม กด speaker phone แล้วจ่อไมค์ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงรอสายจากแกรมมี่ ออกมาเลย ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวเพิ่งรีบรับนะให้ฟังเพลงก่อนนะโอ้ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นไง
ผมไม่
มาแล้ว
ไอ้ยะ
อุ้ย
เอาล่ะ
ใครอ่ะหยิบมารับหยิบมารับหยิบขึ้นมารับรับสิรับรับรับ้
ใครอ่ะ เย
รับเลยรับเลยรับ
เพลงของผมครับ
รับปุ๊บ
สวัสดีค่ะ มีแฟนยังคะ มีลูกแล้วครับผม
มีลูกแล้ว
งาน
ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีของเราด้วย
ผมชอบ มันเจ๋งตรงนี้มีลูกแล้วค่ะ มันเจ๋งตรงนี้
โอ้ย
และของรางวัลของเราก็คือ รูปถ่ายพร้อมลายเซ็
โอเค
น
ยินดีนะครับ
คุณพระ
มอบเลยนะครับ
ถ่ายรูปเลยครับ อันนี้จากซีดีนะครับแต่ว่าถ่ายรูปร่วมกันไปเลย
โอเคนะครับยังไม่หมดเท่านั้น
ยังไม่หมด
เดี๋ยวต่อไปให้ทางท่านบ้าง
พี่ฮั่นบ้างพี่ฮั่นจับบ้าง
ทางด้านนู้น
ขอบคุณนะครับยินดีด้วยครับผมเอาไปฝากลูกๆที่บ้านนะครับ นะพี่ฮั่นครับหนึ่งลูกมาเลย
แล้วเดี๋ยวพระตกพูดดังๆนะฮะเดี๋ยวพี่โทรให้นะฮะ
ครับผม ได้เลยนี่เหมือนโปเกมอนบอลเลยนะ
ใช่ครับ
ทีมงานครับรบกวนช่วยผมถือไมค์นิดนึง
มาผมช่วยครับมา
โอเคครับ
เอาไปเลยครับพี่ฮั่น
โอเคครับ
เบอร์ที่ได้นะครับผม
ครับ
081พี่แมนกดเลย
ครับผม
081
ครับ
170
ครับ
4363
4363นะฮะ
ครับผมเอาทีมงานเก็บนิดนึง
เรามาฟังกันดีกว่าว่าจะใช่หรือเปล่าและเป็นเพลงอะไรครับ
ขอบคุณครับพี่ฮั่น
ตอนนี้เปลี่ยนก็ไม่ทันแล้วนะครับ เอาเพลงเดิมครับ
โทรมาเดิมไหมเนี่ย
การเวลาอีกแล้วนะครับผม
ยก หยิบขึ้นมา
เพลงนี้ฮิตจริงๆนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
สักพักหนึ่งออกมา
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เรามีแฟนนะครับ
มีลูกสิตอบมีลูกตอบมีลูก
มีลูกอีกเหมือนกัน
มีลูกอีกแล้ว โอ้
อ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่รับกับพี่ฮั่นนะรับกับพี่ฮั่นนะ
เอาขอเสียงปรบมือด้วยครับผมผู้โชคดีคนที่สองของเรานะครับ
เดี๋ยว รับลูกเธอเขาให้รับลูก
คือไม่อยากได้ลูกแล้วกอดแล้วนะ
ตอนนี้เราไม่แจกลูกแล้วเพราะว่ากอดไปแล้วนะครับผมเราลูกคืนนะครับผม
ครับผม คืน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะฮะ
ดีจังเลยอ่ะคนนี้ได้ทั้งลูกได้ทั้งกอด
แล้วได้ทั้ง
เซลฟี่ไม่ให้เซลฟี่ไม่ให้เธอ พี่กันใจดีไง นี่ไงเห็นไหม
น่าจะทนกันอยู่แล้วนะฮะ
คุ้มเลยคุ้มเลย แล้วนี่ไงเดี๋ยวคนต่อไปก็เซลฟี่ตามอีกนะไปดู
โอเค โอเค
หนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปตรงนี้
ได้ไปหนึ่งรูปนะฮะ เหลืออีกหนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้นะครับกับรางวัลสุดพิเศษที่ศิลปินของเราเตรียมมานะฮะ
หนึ่งท่านเท่านั้น ครับผม ขอบคุณครับ อีกหนึ่งรูปนะฮะโอ้คนนี้ได้รูปเยอะนะครับผม
ใช่นะครับ
เต็มที่ครับผม
เต็มที่
ลายเซ็นดีว่าเป็นรูปหมีฮันด้วย ยินดีด้วยนะครับแว่นแดงครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ยินดีด้วยนะครับ ไม่ตอบนะฮะโอเค ไม่คุยด้วยนะฮะ
อ๋อชื่อหญิงครับผม
พี่หญิง
คุณหญิง
ครับครับ ขอเป็นคนสุพรรณ
เป็นคนสุพรรณ
คนสุพรรณครับ
แล้วทำไมแล้ว เธอบอกว่าเป็น
<laughs>
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกับผมไง
บ้านเดียวกันอ๋อ
คนสุพรรณแล้วยังไง
ก็เขาบอกว่า
ฮะ
โอเค
บ้านเดียวกับผมแค่นั้นเองครับพี่
อ๋อ
อ๋อครับใช่ถูกที่ถูกแล้วก็คือเวลาคนเราเจอกันน่ะพี่แมนผมชื่อพัดอยู่โคราช
โอเค เอ้ยบ้านเดียว เงี้ยเหรอ
เออ
ดีดี
ก็ดีดีดี
อ๋อที่พี่พัตโตะครับ
ครับ
อ๋อพี่โหสวัสดีครับไม่ผมนึกว่า
สวัสดีครับผม
อ๋อจำได้แล้วพี่พัตโตะที่ไปออกรายการเลยนะ
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งครึ่งบ่ายเนี่ย จำชื่อไม่ได้เลยเหรอ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แล้วจากกี่ลูกเลย
อ่ะอีกหนึ่งท่านแล้วกันครับไปเลยครับ
โอ้ นี่ถ้าเกิดจำไม่ได้จะไม่แจกแล้วนะคนนี้ หยิบมา
ให้ วัดโตแล้วกันนะฮะจะได้กดเบอร์นะฮะ
เอามาโอเค หยิบมาเลย
ถ้าเป็นการเวลาอีกเราจะไม่แจกนะ
ถือว่าแฮตทริกนะฮะถือว่าแฮตทริก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หมายเลขพี่แมนกดนะ
ครับ
089
ครับ
219
ครับ
7138
อ้าวเสียงใครดีใจอยู่ตรงนี้
กรีดอ่ะ
ใครกรีดอ่ะ
จีนเราบอก อย่าเพิ่งห้ามเปลี่ยนตอนนี้ไม่ทันแล้ว เปลี่ยนเสียงรับสายไม่ทันแล้ว
มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นเพลง
ครับผม มา วันแห่งความ
ความรักให้ใครต่อใครแบดวาเลนไทน์นะครับ
รับสิครับ
รับสิรับ
เธอไม่รับเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กดรับก่อนจะพูดได้ยังไงกดรับก่อน
กดรับก่อนครับ เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นสวัสดีครับ
ตื่นเต้น
โอ้ยมาตรงนี้ไม่ต้องคุยกันแล้ว คุยกันเลย
ยินดีด้วยครับผม้
โอ
นี่
เรื่องพี่กัน
อยากได้วะล่ะ เดี๋ยวไปซีหลอกแจกนะครับผม
ต้องซื้อเครื่องซีหลอกแบบใหญ่ด้วยนะ
กระดาษไซส์อะไรวะ ขอบคุณมากๆนะครับที่รักกันนี่พี่กันเขียนไว้ข้างล่างนะครับ สะดือพี่กันพิเศษมากสะดือเป็นรูปรอยยิ้มนะครับผม ยินดีด้วยครับยินดีด้วยปรบมือให้หน่อยสิ
โอเคนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะของรางวัลของเราครับ
ครับผม Exclusive มากๆนี่แหละครับกิจกรรมสุดพิเศษจาก AIS นะครับผมตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง3คนไปนั่งพักผ่อนกันก่อนนะครับผมปรบมือดังๆเลยครับผม
ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์เตรียมของรางวัลมาแจกเพิ่มเติมด้วย
ั บขอบคุณครับ ฮะต้องบอกว่า
ครับผม
ของรางวัลสุดพิเศษกันฮั่นและซีดีขึ้นมาอีกหนึ่งรอบด้วยครับผมขอเชิญเลย
ครับผม
เชิญเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้กันเป็นตัวแทนรับมอบนะฮะ
น้องอุ่นใจนะครับผมอยู่ที่ไหนอุ่นใจที่นั่นนะครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกัน888
ใช่แล้ว
กัน 1 2 3จำง่ายมากนะฮะ
ถูกต้อง <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วย
และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก AIS อยู่ต่อนะครับผมเชิญถ่ายรูปกับศิลปินทั้ง3ท่านร่วมกันนะครับ
ครับผม โอเคนะฮะ
ขอบคุณครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทั้ง3ท่านอยู่บนเวทีต่อกันนะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก GMMD นะครับคุณกิติศักดิ์อินทปันตี Marketing Manager ครับผมเรียนเชิญครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า
ขอเรียนเชิญเลยนะฮะ
วันที่เรารอ
เชิญทั้ง 3ท่านอยู่รอต่อสักครู่นะครับผม
เธอยังจำ
รบกวนอยู่ต่อนะครับผมเชิญเลย
เพลงนั้น
เรียนเชิญคุณสุรวัฒน์ชินวัตรอยู่ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ
ครับ
ใจเราไว้
นี่นะครับ3ศิลปินกันฮั่นซีดีนะครับรวมถึงตัวแทนจาก GMMD รวมถึงคุณสุรวัฒน์ด้วยนะครับ
บางครั้ง แต่กาลเวลา
ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไป
ถือว่าบรรยากาศในวันนี้เนี่ย ชิลมากๆสบายมากๆและเต็มไปด้วยความสุขมากๆนะครับหวังว่าทั้ง 80 ท่านรวมถึงแขก VIP ของเราในวันนี้จะเต็มไปด้วยความทรงจำนะครับที่น่าจดจำไปอีกนาน
อากาศเย็นสบายมาก
ถูกต้องโชคดีมากๆเลยนะครับ
เราก็ต้องขอบคุณ AIS ด้วยนะคุณนะ
ขอบคุณจริงๆครับ
ที่ให้โอกาสเรามาเจอทุกคน
เป็นเกียรติมากๆวันนี้
ที่จองล่วงหน้าหลายเดือนเลยนะฮะ
ครับผมเขานึกว่าเรางานเยอะกันครับ แหมว่างโล่งเลยนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทั้งผู้บริหารจากทาง GMMD แล้วก็ทาง AIS อยู่ต่อด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเรียนเชิญตัวแทนผู้บริหารจาก
ครับ
Acts Channel ครับคุณสุนิสากรพินสุทธิขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับผมเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เชิญนะครับพี่ปุ๊กครับเชิญครับ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตของเราจะจบลงแล้วนะครับแต่สามารถถ่ายรูปขึ้น IG แล้วแท็กได้เช่นเคยนะครับ
ครับ
AIS Melody Calling Melody นะครับ AIS Calling Melody และ AIS รักกันสนั่นเรือด้วย
ครับผมและมีข่าวสุดพิเศษมาบอกด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเพลงรอสาย
ทำไม
Calling Melody นะฮะ
ครับ
หรือเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยผมฝากไปบอกเพื่อนพี่ป้าน้าอาของคุณทุกคนเลยนะฮะ
ครับผม
ว่าสมัครเพลงรอสาย Calling Melody ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2558 นะครับคุณจะใช้ฟรี 30 วันนะครับ
โอ้โห
แถมยังได้ลุ้นรถยนต์ Suzuki Swift อีกด้วยนะฮะ
ครับผม
ดาวน์โหลดเพลงรอสายของกันนภัทรได้ดอกจัน 1 2 3 2 3 1 0 นะฮะหรือเพลงอื่นๆจาก Exact ดอกจัน 1 2 3 0 0 5 5
และในโอกาสนี้ครับรูปสุดท้ายตรงนี้นะครับผมขอเรียนเชิญผู้โชคดีทั้ง 80 ท่านครับผมด้านบนเวทีนะครับถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหารทั้ง 3 ท่านรวมถึงศิลปินของเราทั้ง 3 คนด้วยนะครับรบกวนทุกท่านอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวทีมงานของเรานะครับจะจัดตำแหน่งที่ลงตัวและเป็นภาพที่สวย